มาสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ตะแบงฟาร์มครับคุณผู้ชมครับวันนี้วัวไม่อยู่นะ
วัวไม่อยู่
เอาวัวไปไหนวันนี้
วัวไปอยู่ทางนาของแม่ทางนู้น
ก็คือมาที่ตะแบงฟาร์มครับวันนี้ นะครับมาหาวัวของท่านรองพงษ์ เป็นคนที่หวงวัวมาก
ห่วงวัวห่วงวัว
เป็นคนที่รักวัวมากกว่ารักเมีย
ดูแม้แต่มูลยังยังไม่ทิ้งเลย
ตอนนี้ เขา ที่ตะแบงฟาร์มมาตอนนี้เขามีมูลวัวจำหน่ายด้วยนะคุณผู้ชมครับ ถ้าท่านอยากจะได้แบบมูลวัวไปใส่ไร่ใส่นา เนาะนะฮะ
ติดต่อได้ค่ะติดต่อ
ติดต่อได้เลยครับมาที่ตะแบงฟาร์มก็
แกลบก็มีนะ
มีแกลบด้วย
เพราะว่าพ่อแกมีโรงสีเนาะมีมีแกลบ
อืม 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 ก็ก็มาได้ถามว่ามูลวัวกระสอบเท่าไหร่สามกระสอบร้อย
กระสอบแล้ว
มาเอาที่นี่ก็ได้
มารับเอง <laughs> แต่ถ้าใกล้ๆก็ส่งให้ได้อยู่ค่ะ
มารับเอง ถ้าบริเวณเนี้ยถ้าใกล้ๆอยากได้ก็ โทรบอกพี่การได้นะฮะเนี่ยนี่นี่เจ้าของเนี่ยเขาก็ มีบริการไปส่งให้แต่ถ้าไม่ไกลจนเกินไปเอาง่ายๆคือบริเวณเนี้ยอยากได้มาติดต่อมาก็เลยนะฮะมีบริการท่านเนี่ยแล้วสดๆเนี่ยอย่างนี้ด้วย
สดๆมูลวัวสด
เออข้อแต่ คือจริงๆมา มาอยากเห็นหน้าวัว กีทากนกูลิเจริญโอ้ยเจริญ
ๆ
จากกระฮูงโอ้ยหูท่านน้องมมือทามุ กูวันมุมุมดยัง
มุกู มุกมัดสดมาจ้าเลย
รองบง โฮงโอ้ยฮงนะฮะกีฮงงูกีจะนาบรนาโตเบียดกำบาล เออเป็นไงเนาะโมก็ถ้านางโตเบียดกูแต่กิตาหาไม่โตเบียดคันยืงฐานะ เอออย่างนี้เคยกอยกรอยโม
ครั้งนะ
กูลิกูน
<laughs> ตัวเล็ก
ตอนนั้นแต่ยีกูรองพงมุมมืดบ้านร่าเนาะบ้านรองพงเซ็ตเลย
เออ
เออนะฮะ
ผสมเองผสม
สมเองนะฮะนี่ก็คือบรรยากาศ ตอนนี้ก็อีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะปลูกข้าวปลูกอะไรกันก็จะเต็มเขียวขจีเดี๋ยวจะเก็บภาพคุณผู้ชมฮะก็คือบริเวณเนี้ยที่ที่เราใช้ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ที่ที่ที่ช่องของคุณสุริยันครั้งหนึ่งแล้วนะบรรยากาศดีมากตอนนั้นเรามาตอนตอนตอนไหนจำได้ไหม
น่าจะช่วงก่อนก่อนปีใหม่หรือเปล่าช่วงนั้นก่อนปีใหม่ก่อนปีใหม่
ตอน เออก่อนปีใหม่ก็จะเห็นว่า ท้องทุ่งไร่นาก็สวยขจีเลยนะฮะเราก็ถ่ายทำกันตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย นะฮะมีวัวมีอะไรตรงนี้เต็มนะครับ
สุริยันมาบ่อยมาก
นะนี่เป็นเป็นที่ของของคุณสุริยัน
ใช่ค่ะเราเป็นผู้อาศัย
เออก็คือเวลามีการทำคอนเทนต์หรือทำอะไรกันแล้วแต่ก็จะ มาใช้บริเวณเนี้ยนะฮะก็ก็ก็ดีครับเป็นบริเวณที่ คือห่างจากหมู่บ้านมันก็ไม่เสียงเสียงมันไปไม่ถึงเนาะมันก็บรรยากาศสบาย
เสียงเสียงไม่ถึง
ถามว่าเดี๋ยวนี้ทำอะไรครับตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรค่ะเนี่ยอยู่อยู่แต่ในไร่ในสวน
เก็บ เก็บ เก็บมูลวัวอย่างเดียวเลย
เก็บมูลวัว
นี่เป็นเถ้าแก่ใหญ่เก็บมูลวัวขายอย่างเดียวเลย
เก็บมูลวัวค่ะ
อืม
จำหน่ายด้วยแล้วก็พอดีทำ
นะฮะ
ทำนาก็เป็น เป็นนาแบบอินทรีย์ไม่ไม่ไม่ใช้สารเคมี
ก็คือได้มูลวัวจากตัวนี้ไปไปไปใส่ในนา
เป็น ใช่เป็นปีที่สามแล้วค่ะที่ที่เราเริ่มทำเป็นเกษตรอินทรีย์ ก็ไม่ไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะลงเป็นมูลวัวอย่างเดียว
จากจาก เอ่อเคมีเป็นอินทรีย์
ใช่
ความแตกต่างได้มากได้น้อยกว่ากันมากขนาดไหนครับ หลังจากที่คิดมามาทำอินทรีย์เนี่ย
ถามว่า มันมันก็ได้ถาม ว่าได้มากน้อยอาจจะน้อยกว่าเคมีนิดนึงแต่ความปลอดภัย
ดีกว่า
ดีกว่า
อืม
ดูแลยากกว่าเคมีแต่ว่ามันมันมันปลอดภัย
อืมแล้ว
แล้วเวลาเราหุงอ่ะสังเกตได้เลยว่า ข้าวบูดยาก
อ่ะถ้าถ้าเป็นอินทรีย์คือจะจะบูดยาก
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นเคมีมันจะบูดง่าย
ใช่สังสังเกตดูค่ะถ้าเวลาเราหุงข้าวมันจะมีพวกเหงื่อพวกอะไร
อ๋อ อื ม
ถ้าอินทรีย์
แล้ววิธีกำจัดวัชพืชล่ะครับใช้ยังไงแบบไหนบ้าง
ถอนเลยถอนตั้งแต่แรกๆเริ่มต้นถอนตั้งแต่ไถพอไถเนี่ยมันจะมีพวก
อืม
ผักบุ้งเนาะ
ครับ
พยายามเอาออกมีเวลาก็ไปถอนออกถอนออกค่ะ
อืม
ช่วงที่ ที่ลงลงไปแล้วก็ถ้ามันมีออกมาเราก็ถอนออกบ้างแล้วก็จะมีช่วงที่ต้นข้าวเริ่ม ออกมาได้ประมาณสักสามสิบเซนเราก็จะเริ่มมีการตัดใบ
ตัดใบ
ใช่ค่ะเริ่มตัดใบก็จะช่วย
อื ม ก็คือใช้แบบ
ช่วยได้
พยายามไม่ใช้เคมีให้ได้มากที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่
ก็คือ อันอันว่าก็คือได้ก็คือได้ไม่เท่ากับเคมีก็จริงแต่ว่ามันได้ความปลอดภัย
ใช่ ใช่ค่ะปลอดภัย
เพราะว่าส่วนใหญ่เราเอาไว้กินเองด้วยหลักๆอืม
หลักๆไว้กินเอง แล้วก็ปลอดภัยด้วยแล้ว มันลดต้นทุนไปเยอะ
ยังไงฮะ
ปุ๋ยปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้ซื้อเพราะเราใช้ปุ๋ยคอก
อ๋ออ่าครับครับ
สารเคมีที่ใช้ฉีดพ่นแมลงเราก็ไม่ได้ใช้
แล้วใช้วิธีการแบบไหนอ่ะถ้าไม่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 ไล่แมลงแบบนั้นต้องใช้แบบไหน
มันมันเหมือนพอเราดูแบบนี้ดูแลแบบนี้มันมันเป็นวัฏจักรของมันที่เขาเขาจะมีภูมิของเขาอยู่แล้วเนาะพวกข้าวเพราะเราทำนาปี
อืม มีศัตรูพืชเยอะไหมในกรณีที่เราไม่ใช้สารเคมีในการ ฉีดพ่นไล่อ่ะ
เมื่อเมื่อปีที่แล้วถ้าวัดของเมื่อปีที่แล้วน้อยมากค่ะน้อยมากแทบจะไม่ไม่ไม่ได้ดูแลอะไรนอกจากเรื่องหญ้าเพราะว่าวัวเรามันมันกินหญ้ากินอะไรเมล็ดหญ้ามันก็
อืม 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 ครับ
เยอะค่ะก็พวกผักบุ้งประมาณนั้น
อืม แล้วนี่คือ ถ้าให้กลับไปใช้เคมีก็คงจะไม่เอาแล้ว
ไม่เอาขนาดแม่บอกว่าให้ใส่ปุ๋ยเคมีบ้างแต่ว่า
เออ
ท่านรองเขาก็ยังยังแบบไม่จะทำแบบนี้
<laughs> เออ
อยาก
ท่านรองยังยืนยันที่จะใช้อินทรีย์
ยังยืนยัน ใช่ค่ะ
ก็คือถ้ามูลวัวที่มีก็เอาไปใส่ในนา
ใช่
เอ่อก็ช่วงประจูปราบจูอะไรก็เอาไปลงไปอะไรช่วงนี้ก็คือลงแล้วใช่ไหม
ลง ลงลงไป ร้อยกว่ากระสอบแต่ถามว่าพอไหมก็ก็ยังไม่พอ
อืม
ยังไม่พอค่ะเพราะว่าก็อยากลงให้มันได้มากที่สุดเนาะปรับปรุงดินไปในทุกๆปี
อืม ดินสภาพดินตอนนี้มีการฟื้นตัวมากน้อยขนาดไหนครับ จากเมื่อก่อนเราใช้แต่เคมีเคมีเคมี
ความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น
แล้วเรา ผม เห็นได้ชัดเลย
เห็นได้ชัด
อืม
ดินมันไม่แห้งแบบว่า
เห็นบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย ถึงขั้นว่าเออท้องทุ่งไรนาของเรามีเห็ดมีอะไรขึ้นด้วย
มี
โน
เนี่ยเนี่ยค่ะรอบรอบกระท่อมของเราเพราะว่าปลอดสารหมดเลยไม่มีการฉีดพ่นยาถึงจะปลูกผักก็ปลูกผักไว้กินเองเนี่ยค่ะไม่มีการ
อืม
ฉีดยาแล้วทุกปีเลย
อืม
เห็ดเผาะก็เก็บกินเองเห็ดเผาะ
นะ คุณผู้ชมครับก็คือภาพเมื่อปีที่แล้วนะ ถ้าคุณผู้ชมยังติดตามเนี่ยทางนี้เขาอยู่
ก็จะได้เห็น
จะเห็นว่า เอ๊ะทำไมพี่เขาไม่ต้องออกไปไกลแต่ว่าได้เห็ดเผาะกิน เนี่ยเขาไปนั่งหาเห็ดเผาะเนี่ย โอ้โหเนี่ย
ได้ได้กินทุกวัน
ได้กินแบบเหลือเฟือครับ
ใช่
ถ้ามาที่เนี่ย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 ที่ฟาร์มเขาจะมีเห็ดเผาะให้เก็บ
เห็ด
สุดยอดมาก
เห็ดเผาะเห็ดน้ำหมาก
เออ
เห็ดละโงกก็มีนะคะเนี่ย
บริเวณเนี่ย
บริเวณนี้มีโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้เอาเชื้ออะไรมาลงนะคะคือเขามีโดยธรรมชาติของเขา
อืม คุณผู้ชมครับ ถ้าเป็นการพ่นสารเคมีลงไปในท้องทุ่งไรนาของเรา พวกนี้จะไม่มีเลยฮะ ง่ายๆเลย จะไม่มีถึงมีก็น้อยมาก แต่เนี่ยเขามีครบเลย เรียกว่าแทบจะอยู่กับธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสุดยอดมาก นี่เป็นต้นแบบเลยนะ เนี่ย ก็เลยต้องต้องแวะมาเนี่ยฮะ ภูมิใจที่ใช้อินทรีย์มาก อยากจะแนะนำหลายๆท่านที่ยังคิดว่า เอ๊ะ เขาก็ยังคิดว่าเคมีดีกว่าอินทรีย์ แต่ส่วนเราบอก อินทรีย์ดีกว่าเคมี อยากจะบอกอะไรคนรุ่นใหม่ที่อยากจะ เข้ามาสู่วงการของอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ คุณพี่บ้าง อยากจะบอกอะไรบ้าง คนที่เขาอยากจะทำ
ก็ ก็อยากให้ลองเปลี่ยนใจกลับมาใช้อินทรีย์เพราะว่าใน ตำบลเราเนาะส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพเลี้ยงวัวอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ใช้สิ่งที่เรามีอยู่โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ
อืม
มันมันประหยัดมากกว่าแต่ว่าเรา ต้องมีเวลาอยู่กับมันจริงๆอะเกษตรเนาะ
อืมอืม
อืมก็ดูแลเรื่องหญ้าเรื่องอะไรแต่ว่าถ้าเราดูแลไปเรื่อยๆจนได้ระยะหนึ่งแล้ว บางทีหญ้ามันก็แทบจะไม่มี
อืม
เพราะตามระยะเวลาการตากดินการลงเนี้ยเม็ดหญ้าเม็ดอะไรมันก็ ก็สลายไปเหมือนกันมันก็ไม่ได้ถึงดูยากขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราได้แน่นอนคือความปลอดภัย
อืม สุขภาพเราได้
สุขภาพเราได้ค่ะ
อืม
ใช่
นั่นคือเรื่องราวที่ดีที่ผมมาที่นี่มาเล่าสู่คุณผู้ฟังได้ชมกันหลายๆคนที่บอกเอ๊ะนะฮะมาที่นี่ทำไมได้ไปหลายที่แท้มาพูดคุยนี่คือปราชญ์นักปราชญ์ชุมชนก็ว่าได้นะฮะเนี่ยเขามีข้างหลังเขามีขายอยู่นะคุณผู้ชมที่ สนใจมูลวัวในขณะนี้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่าง สนใจโทรมาหาคุณพี่ได้เลยจะเอากี่กระสอบล่ะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบกระสอบหรือร้อยกระสอบไหวไหม
ไว้ค่ะไว้ไว้
มีฮะมีฮะเพราะฉะนั้นอยากจะได้มูลวัว ไปใส่นาก่อนท่านเตรียมเพาะปลูก ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นี่
มูลมูลหมูก็มีนะคะ
จรูเมียนพัง
เมียนเมียนเมียนทางทางแม่กับพ่อเขาเขาเลี้ยงหมู
อ๋อ เมียนเมียนอาจรูมันก็อากูอากระใบเมียน
เมียมูล ใช่
อากระใบเมียนมันจะเป็นอากู
ไอ้กระใบไม่มี เมียนแต่จรูนังกู
มันแต่จรูนองกูอ่าใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์เอาไว้ให้กันแล้วกันนะครับก็สนใจก็
ค่ะ
โทรมาสอบถามได้เลยจะเอากี่กระสอบเอารถมาขนได้เลยมีอยู่ข้างหลังยังมีอยู่นี่เป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยกันแล้วกันสนใจก็ติดต่อมา
มีมีเยอะมีเยอะค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามีคลิปอะไรดีๆนำเสนอคุณผู้ชมก็ติดตามตอนต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ